ใจเอาจุ้งทอด เอาจุ้งทอด อ๋อ ใส่ปลายาแล้วโอเค แม่บอกเอาจุ้งทอดทำไมเอาปลายาลงกระทะหรอ เปิดโต๊ะแจ๊ดยัง เปิดโต๊ะแจ๊ดด้วย เปิดตัวแจ๊ดยังอ่ะจะทอดจุ้งอ่ะ เปิดตัวแจ๊ดเร็ว เปิดยังเปิดแจ๊ดเปิดตัวแจ๊ดก่อน เปิดตัวแจ๊ดแจ๊ดเร็ว แจ๊ดยังไง ครับนี่เอาตั้งออกมา เอาเปิดตัวแจ๊ดเร็ว แจ๊ด <laughs> แล้วอันนี้เปิดยัง แจ๊ะ <laughs> เอา มันจะหล่นแล้วนี่ เอาเร็วผัดด้วยผัดด้วย ผัด ผัด ปลาร้าอยู่เร็ว กินได้ยัง เสร็จยังหิวแล้ว
เจ๊เจ๊